กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ อยู่ผมเนนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30นะ ก็เพิ่งไปวิไลอ่ะ
I've been scoring, cheap thrills, bore me, blah blah, you bore me, caution, warning. I've been scoring, I've been scoring, I've been scoring, caution, warning. I've been.
โคตรสายวันนี้สายมากๆเลยครับ ตื่นสายอ่ะ เป็นวันที่เซอร์จัดอะครับโอ้โหหน้านี่แบบ โคตรน่าจะโทรมเลยผมว่า ก็กล่าวว่าเมื่อคืนนอนตี 4นะครับวันนี้นอนไงก็นอนไม่หลับ <laughs> ดีจัดตอนเช้าเสือกมาตาย เฮทัวริง ขับทัวริงมันน่าจะสบายนะ อยากขับไปทริปนี้ สบายน่าดู ก็หลังจากไม่ได้ตื่นเช้ามานานแล้วก็นอนดึกมานานนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ เกือบกินท้ายรถเก๋งแล้วเมื่อกี้เบรกไม่อยู่ไอ้สัตว์ โอ้ยิงผมเฉยผมโดนยิงทุกคนช่วยผมด้วย ก็วันนี้ผมมี แผน ที่หนึ่งนะครับถ้าจะไปเย็นนี้ก็ จะไปเอาเสื้อยามาฮ่านะ อันนี้พี่แกไปไหนอ่ะตรงว่า เดี๋ยวไม่ใช่เล่นนะ ไปไหนครับพี่ มันเป็นไรพี่ อะไรนะครับ อ๋อ นึกแล้วทาง เอ้า โอ้ ก็นึกว่ารถพัง ในหมู่บ้านก็เบาๆหน่อยนะครับหมาตัดหน้านี่แหกเลยนะเนี่ย R15 หรือรุ่นอะไรน่ะ ท้ายโหนกๆแบบนี้ <laughs> รุ่นอะไรวะ <laughs> ท้ายโหนกไอ้ อ๋อ CB ป่ะ อ๋อ โอ้โห ไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวได้เด็กท้าย ใกล้ถึงโรงเรียนละ โอ้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
<laughs> รีบไปไหนล่ะครับพี่ เบรกดีมากเลยนะเบรกแค่นี้ไม่ก็เบรกอยู่แล้วเนี่ย กินนะหัวไม่ทิ่มไป ไม่เอาพี่ไม่ร้อน ขอบังหน่อยนะครับร้อนชิบหาย รับโทรศัพท์ โอ้ยเท่เท่โค้ง สุดจริงเท่บ้าง เกียร์เดี๋ยวก็แหกอีกหรอก เฮ้ยอะไรสีเขียววะ ข้าวเช้าคือประเด็นข้าวเช้ายังไม่ได้แดกนะครับ มีเต้าหู้มีอะไรของกินเยอะมากเลยเมื่อเช้าโอ้โห คนเยอะนะ โอ้รู้อะไรวะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโจเฮียรถเต็มเลย ขี่รถบักท็อป อ้าว จอดไม่ได้ครับ จอดนี่เลยเหรอโอ้ อุ้ย แจ่มนะ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผม กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับเดี๋ยวผมเดชนะฮะ ตอนนี้วิไลก็เลิกไปที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผมกำลังจะไปเอาเสื้อนะฮะ ไปไหนดีวะ ร้านอยู่ตรงไหนวะ น่าอยู่แถวๆนี้นะ ไดนาโม ร้านมันอยู่ตรงไหนวะ มันจะมีป้ายที่เขียนว่าไดนาโมอะไรเนี่ยแหละ น่าจะแถวนี้นะ ไม่ใช่วะ มันอยู่มองใส่วะ เออนี่ไงไดนาโมมันก็ไดนาโมเยอะดีกว่านะ ร้านอยู่ม่องไหนวะ โอ้นี่ไง นี่
ไม่บอก
อยู่ม่องไหนวะ นี่ ใช่เปล่า
ไม่ได้แบบ
แป๊บนึง
เมื่อไหร่
ร้านไหนวะ
ชื่อร้านนี้ล่ะ
มันอยู่ร้านไหนครับผมครับผม โอ้เราจะชิมหายเค ร้อนมาก สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
บอกกันว่าเท่าใด
ยังนะครับ
บอกกันว่า
350ครับผม เห็นไหม เฮ้ยอีก250ผมโอนจ่ายได้ป่ะ
ได้
ครับผม
ถ้าบอกเอื้อยนำเด้อ
ครับผม ถือว่า อุ้ยมัน <laughs> โคตรหน่อยได้ปะ ก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ๋อ ก็ซื้อเรียบร้อยครับผมตัวจริงเล็กไปหน่อยนะ โคตรเล็กเลย โอ้โหแดดโคตรแรง อย่าเพิ่งแทรกเข้ามานะครับอย่าเพิ่งแทรกเข้ามานะครับ อุ้ยเหี้ย <laughs> เยี่ยม <laughs> โอ้ย ร้อนมากวันนี้เป็นวันที่ร้อนชิบหายอ่ะ เข้าฤดูหนาวบางทีไม่ยังร้อนอยู่เลย ก็เดี๋ยวผมไปส่งเพื่อนไปเล่นโยหาเพื่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดินทาง
Oh no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel.